เพราะปลูกที่ไหนต้องดูดิน ถ้าดินดีทุกอย่างจะดี แต่ถ้าดินเค็ม เปรี้ยว พรุ จืด แก้ด้วย TRANSFORM SOIL ผลิตภัณฑ์ปรับปรุงดินออร์แกนิกสูตรเข้มข้น แก้ปัญหาเพาะปลูกตรงจุดด้วยการปรับสภาพดิน สารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ย่อยสลาย ไร้สารพิษ ด้วย ฮิวมิกเกรดพรีเมียม แร่ธรรมชาติซีโอไลท์ถ่านไบโอชา วิตามิน บี หนึ่ง และอื่นๆ เร่งปรับสภาพดิน ปรับค่า pH ให้เหมาะสม ฟื้นฟูแร่ธาตุในดิน กระตุ้นจุลินทรีย์ในดิน เร่งราก ดูดซึมแร่ธาตุดี โตไว เพิ่มภูมิพืช สร้างผลิตผลออร์แกนิกคุณภาพสูง ใช้ง่ายกับพืชทุกกลุ่ม ไม้ดอกไม้ประดับ ไม้ผล ไม้ยืนต้น และพืชล้มลุก TRANSFORM SOIL ผลิตภัณฑ์ปรับปรุงดินออร์แกนิกสูตรเข้มข้น ที่ไหนก็ดินดีได้ แค่ใช้ TRANSFORM SOIL สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ ที่นักธุรกิจ Success More ทั่วประเทศ